เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะเมื่อวานก็หยุดไปวันหนึ่งคุณโยม วันนี้เราก็มาว่ากันต่อในเรื่องของ ประวัติของพระ สาวกของพระพุทธองค์ ซึ่งวันนี้ก็จะได้กล่าวถึงประวัติของ พระมหานามะกับพระอัสสชิ นะซึ่ง พระมหานามะนั้นเนี่ยนะท่านก็เป็น หนึ่งในปัญจวัคคีย์ คือพอหลวงพี่ได้ ได้ศึกษาในประวัติของพระพุทธสาวกที่สำคัญเนี่ยถึงได้รู้ว่าโอ้ แต่ละท่านท่านก็มีความเป็นมาเป็นไปเพราะว่าตอนยังไม่ศึกษาเนี่ยไม่รู้เลยว่า เราปัญจวัคคีย์เนี่ยเป็นเป็นลูกของเป็นบุตรของพราหมณ์ที่เป็นผู้ทำนายพุทธลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อ ครั้งมีพระชนมายุได้ห้าวันที่พระเจ้าสุโธทนะ ได้ เชิญมาให้มาทำลายทำนายพุทธลักษณะนะก็มีพระอัญญาโกณฑัญญะเท่านั้นแหละที่ ที่เป็นพราหมณ์ ที่ได้เป็นผู้ทำนายหนึ่งในแปด แต่ว่า พระอัญญาโกณฑัญญะพระวัปปะ พระภัททิยะพระมหานามะพระอัสสชิเนี่ยสี่ สี่องค์หลังเนี่ย เป็นบุตรของพราหมณ์ที่ เป็นบุตรของพราหมณ์ในในในกรุงกบิลพัสที่ได้มีโอกาสเป็นผู้ทำนายพุทธลักษณะแล้วก็ บิดาของตนเนี่ยก็เล่า เล่าเล่าให้กับ พระอัสสชิพระมหานามะ ฟังว่า เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยต้องตามพุทธลักษณะของ ความเป็นมหาบุรุษไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลกก็ได้ทางธรรมก็ได้ นะ แม้แต่พระมหานามะเองเนี่ยบิดาก็บอกว่าถ้าหากว่าตัวพ่อเนี่ยแก่แล้วชราแล้วคงไม่มีโอกาสได้เห็น ความสำเร็จเห็นความเป็นพุทธะเห็นความเป็นพระศาสดาของเจ้าชายสิทธัตถะหรอกแต่เพราะนั้นถ้าหากว่าเมื่อพ่อตายไปแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยนะอย่างเช่นพระมหานามะเนี่ยถ้าเกิดว่าลูก ลูกทราบเมื่อไหร่ว่า พระมหาบุรุษ ออกบวชเมื่อไหร่แล้วก็ให้ลูกบวชตามเลยบวชเพื่อไปอุปถากนะไปเป็นฤาษีเป็นอะไรก็ได้ก็ไป ติดตามท่านน่ะพระมหานามะก็เช่นเดียวกันก็ก็เชื่อฟัง เชื่อฟังบิดาพอทราบ ข่าวว่าพอหลังจากบิดาสิ้นชีวิตไปแล้วที่เป็นพราหมณ์เนี่ยสิ้นชีวิตไปแล้วเนี่ย พระมหานามะก็พอทราบว่าพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะออกผนวชเนี่ยก็เลยออกบวชเป็นฤาษีแล้วก็ตามติดตามเจ้าชายสิทธัตถะไปพร้อมกับ พระปัญจวัคคีย์ เอ่อไปพร้อมกับพระอัญญาโกณฑัญญะพระวัปปะพระภัททิยะ นะแล้วก็ตัวพระมหานามะเองแล้วก็พระอัสสชิ นะครับ แต่การแล้วพอเมื่อพระพุทธองค์ได้ ได้ละเลิกความเพียรแล้วเอ่อ พระมหานามะ พระอัสสชิ นะพระอัญญาโกณฑัญญะพระวัปปะพระภัททิยะเนี่ยคิดว่าพระพุทธองค์ได้ทรงลงเลิกลงเลิกความเพียรแล้วก็เลยหลีกเล่นหนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันแล้วหลังจากที่พระองค์ได้ ได้ตรัสรู้แล้วเนี่ยก็ได้เสด็จมาโปรดนะมาโปรดเหล่าปัญจวัคคีย์เนี่ยแล้วพระมหานามะนี่กว่าจะได้ดวงตาเห็นธรรมนี่โอ้ย ตั้งสามรอบเนี่ยก็คือรอบแรกใช่ไหมพระพุทธองค์แสดง ธรรมจักรกับปวัตนสูตรเป็นปฐมเทศนาแล้วในการแสดงธรรมจักรนั้นเนี่ย มีพระอัญญาโกณฑัญญะรูปเดียวเอ้ยองค์เดียวเห็นดวงได้ดวงตาเห็นธรรม แต่อีกสี่องค์นี่ไม่ได้เลย นะไม่ไม่ได้ดวงตาเห็นธรรมเลยเพราะวันรุ่งขึ้น พระพุทธองค์ก็แสดงปิณกะเทศนาคือเล่าคือสอนในเรื่องของหลักธรรมต่างๆนะ ในครั้งในวันรุ่งขึ้นเนี่ยก็มีพระวัปปะ องค์เดียวนะที่ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมอีกสามองค์พระภัททิยะพระมหานามะพระอัสสชิก็ยังไม่ได้ดวงตาเห็นธรรม พอวันที่สาม พระพุทธองค์ก็แสดงปกิณกะเทศนาอีกนะก็ พระญาโกณฑัญญะพระวัปปะ นะได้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 ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยพอพอวันที่สามเนี่ย พระอัญญาโกณฑัญญะพระวัปปะพระภัททิยะก็ได้ดวงตาเห็นธรรม นะ ส่วนพระมหานามะพระอัสสชิยังไม่ได้ จนวันที่สี่ที่พระพุทธองค์แสดงปกิณกะครั้งที่สามอ่ะพระมหานามะถึงได้ ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ขอบวช นะจึงได้เป็นเอหิภิกขุปสัมปทาเนี่ย แล้วพระมหานามะก็ เอ่อเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระศาสนาแล้ว เมื่อถึงเวลาสมควรก็ดับขันธปรินิพพาน นี่ก็คือเรื่องของพระมหานามะส่วนพระอัสสชิ พระอัสสชิก็เช่นเดียวกันแต่พระอัสสชิเนี่ยมีลักษณะพิเศษตรงที่ว่าพระอัสสชิเนี่ย เป็นผู้ที่เอ่อพระอัสสชิเนี่ยเป็นผู้ที่แบบว่า มีปัญญาเฉลียวฉลาดมากกว่า กว่าเหล่าปัญจวัคคีย์ทั้งหมดนะมีความเฉลียวฉลาดรู้จักประมาณตนไม่โอ้อวดนะไม่เย่อหยิ่งมีมารยาทเรียบร้อย แต่ทำไม แต่พระอัสสชิเนี่ยบรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมเนี่ยหลังเพื่อนเลยในปัญจวัคคีย์ห้าห้าท่านเนี่ยคือพระญาโกณฑัญญะพระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะแล้วก็พระอัสสชิ พระอัสสชินี่ได้สุดท้ายเลยทั้งๆที่แบบมีความเฉลียวฉลาดกว่ากว่าเพื่อนเลยนะ แต่ว่าบรรลุธรรมช้าสุด เออ ของแบบนี้มันก็เป็นไปได้นะคุณโยมอย่าไปคิดว่าโอ้ยฉลาดก็ต้องบรรลุธรรมก่อนเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่นะเรื่องทางโลกกับทางธรรมนั้นไม่เหมือนกันนะบุญสัมพันธ์ก็ไม่เหมือนกันพระอัสสชิเองก็มีบุญสัมพันธ์กับพระสารีบุตร เพราะว่าเมื่อตอนที่เอ่อพระพระอัสสชิไปบิณฑบาตเนี่ย อุปติสสะหรือพระสารีบุตรเนี่ยเห็น ลักษณะของพระอัสสชิแล้วเนี่ยก็ ศรัทธาเลื่อมใสก็เลยถาม มาถามมามาถามพระอัสสชิว่าเอ่อ ผู้ใดเป็นอาจารย์ของท่านนะ เอ่ออาจารย์ของท่านสอนว่ายังไงนะ ถามพระอัสสชิด้วยความศรัทธาพระอัสสชิก็บอกว่า เอ่อ ศาสดาของเรานั้นเนี่ยเอ่อ สอนว่าธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุนะธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุเนี่ยพระองค์ก็ตัดถึงเหตุแห่งธรรมนั้นนะธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระองค์ก็ตัดถึงเหตุแห่งธรรมนั้นแล้วก็ความดับแห่งธรรมนั้นโอ้พูดแค่เนี้ย ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุนะพระศาสดาก็ตัดถึงเหตุแห่งธรรมนั้นและความดับแห่งธรรมนั้น พูดแค่เนี้ยพระพระสารีบุตรเนี่ยปิ๊งเลย ปิ๊งแบบชอบเลยอ่ะโอ้ นะแบบ แล้วฟังธรรมจากพระอัสสชิเนี่ยพระสารีบุตรได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาบันเลยอ่ะมันเป็นบุญสัมพันธ์อ่ะ มันเป็นบุญสัมพันธ์ที่สัมพันธ์ต่อกันเพราะฉะนั้นประวัติของพระอัสสชิก็ก็เฉกเช่นเดียวกันนะก็เป็นบุตรของพราหมณ์ที่ที่ ที่แบบว่าได้ทำนายพุทธลักษณะแล้วก็พ่อก็สั่งไว้ว่าถ้าเกิดว่าพระศาสดา เอ่อออกบวชเมื่อไหร่แล้วก็ให้ ให้ติดตามไปนะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นบุญสัมพันธ์เนี่ยแม้แต่ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่ เมื่อครั้งที่เอ่อ พระพุทธองค์ คือคือพระอัสสชิเนี่ยก็ย้อนมากลับมาที่พระอัสสชินิดหนึ่งว่าพระอัสสชินี่ก็จะเป็นรูปแบบเดียวกันคือแบบดวงตาได้รับ วันแรก วันแรก พระศาสดาแสดงปฐมเอ่อปฐมเทศนาเรื่องธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พระอัสสชิก็ไม่ได้บรรลุอะไรเลย วันที่สอง นะ พระวัปปะ ได้ดวงตาเห็นธรรม พระอัสสชิก็ยังไม่ได้ นะปรากฏว่าพระวัปปะพระภัททิยะวันที่สาม นะที่แสดงปกิณกะธรรมทั้งหลายปกิณกะเทศนา พระอัสสชิก็ยังไม่ได้ วันที่สี่ พระมหานามะได้ดวงตาเห็นธรรมพระอัสสชิก็ยังไม่ได้อีกมาถึงได้วัน ที่ห้าถึงจะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ขอบวชเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาที่พระองค์เปล่งพระวาจาว่าจงมาเป็นภิกษุเถิดนะ ก็ได้เป็นเอหิภิกษุแล้วก็พระอัสสชิก็เป็นกำลังหมายการในการเผยแผ่ศาสนาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน เพราะฉะนั้นในครั้งที่พระพุทธองค์ในเรื่องของบุญสัมพันธ์เนี่ย พระพุทธองค์ได้ประทับอยู่ที่วัดเชตวันมหาวิหารที่กรุงสาวัตถีอ่ะ นะ ก็มีการกล่าวกันถึงเรื่องของบุญสัมพันธ์เออบุญสัมพันธ์ระหว่างพระอานนท์แล้วก็พระสารีบุตรแล้วก็พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์พระศาสดาของเราเนี่ยที่วัดเชตวัน นะว่ามันเป็นยังไงบุญสัมพันธ์พระองค์ก็เลยแบบว่าได้ขายด้วยพยานว่าเออเอาเดี๋ยวเราจะ สอนแบบเอาของจริงเลยก็เลยบอกว่า อานนท์ เธอไปหาถังเปล่ามาใบหนึ่ง นะเอาเอาถังเปล่ามาใบ อานนท์ก็ไปเอาถังน้ำมาใบหนึ่งแล้วเธอนะเดินไปนะเนี่ยเดินเดินไปตามทางเนี้ย เดินไปสักสักสักเอ่อ ห้าร้อยเมตรสี่ห้าร้อยเมตรเนี่ยจะมีหมู่บ้านแล้วจะมีหญิงชราเนี่ยจะมีหญิงชราเนี่ย ซักผ้าอยู่ แล้วเธอไปขอน้ำกับหญิงชราแต่เธอเธอต้องพูดจากับหญิงชราให้ดีๆนะพูดจาไพเราะสุภาพนะอย่าไปพูดกระโชกโฮกฮากนะ พระนนท์ก็บอกว่า ครับพระศาสดาก็พระนนท์ก็ก็ถือถังน้ำเนี่ยเดินไป เดินไปที่ตามที่พระพุทธเจ้าบอกอะนะเดินไปหมู่บ้านเจอก็ไปเจอจริงๆนะไปเจอไปเจอไปเจอหญิงชรานะไปเจอหญิงชรา เอ่อ ก็ ไปขอน้ำตอนเดินไปก็โอ้คิดพระอานนท์ก็คิดไปอยู่นะโอ้ยเรื่องเล็กน้อยแค่นี้ทำไมไม่ได้ แหมไปขอน้ำ คนแก่ก็ไปก็ไปเจอหญิงชราซักผ้าจริงก็เลยไปบอกว่าไปเจอพอเจอหญิงชราก็บอกว่า แม่เฒ่าแม่เฒ่านะเออข้าขอน้ำสักถังจะได้ไหม ได้ไหมครับนะพูดจาเพราะเลย หญิงชราก็หันมามองพระนนท์นะมองพระนนท์แล้วก็บอกว่า โอ้ยแบบเหมือนแบบพอมองปุ๊บเหมือนมันไม่ค่อยถูกชะตาเลยอะนะแล้วก็บอกว่าเฮ้ย ไม่ได้หรอกน้ำในบ่อนี้เขาใช้กันเฉพาะคนในหมู่บ้านเท่านั้นน่ะคนอื่นห้ามตักนะไม่ได้ไม่ได้ไปไป ขนาดนั้นเลยนะพระนนท์ก็อ้อนวอนอีกเพราะว่าฟังคำสั่งพุทธเจ้ามาว่าให้พูดกับเธอดีๆอย่าไปใช้อารมณ์นะ พระนนท์ก็อ้อนวอนอีกอ้อนวอนขอเธอขอน้ำสักถังหนึ่ง อย่าไม่ได้ไม่ได้ไปไปพระนนท์ก็จนปัญญาเลยกลับมา เฝ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าจนปัญญาพุทธเจ้าค่ะ หญิงไม่ให้น้ำ พุทธองค์ก็เลย บอกว่าเอาอานนท์อานนท์เธอนั่งลงแล้วกันแล้วก็เรียกแล้วก็บอกว่าสารีบุตรสารีบุตรอ้าวเธอเอาถังน้ำนี้เลยนะ แล้วเธอไปที่หมู่บ้านเนี่ยที่เมื่อกี้เราให้อานนท์ไปเนี่ยเนี่ยเดินไปเดี๋ยวจะเจอหญิงชราซักผ้าอยู่แล้วเธอก็ ขอน้ำนะขอน้ำ ขอน้ำเข้ามาถังหนึ่งสารีบุตรก็ครับ พระเจ้าค่ะก็เดินไปเดินก็ไปเจอหญิงชราจริงๆแล้วก็สารีบุตรก็พูดว่า แม่เฒ่าแม่เฒ่าแม่แม่เฒ่าแม่เฒ่านะเออข้าอยากจะขอน้ำสักถังจะได้ไหมอ่ะ นะแม่เฒ่าก็หันมามอง โอ้แบบว่าพอแม่เฒ่าหันมามองปุ๊บมองเห็นพระสารีบุตรแล้วเอ้ยมันเหมือนแบบเหมือนเคยเจอกันในอดีตชาติเหมือนแบบเหมือนแบบเคยเจอเป็นญาติกันมานมนานเลยนะ หญิงชราก็ แบบแบบถูกชะตาพระสารีบุตรอ่ะก็บอกว่าได้ที่ได้ที่ท่านนะได้ได้เอาตามสบายเลยพระคุณเจ้า มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะช่วยช่วยตักน้ำให้ นะแล้วหญิงชราเองก็มีขนมมีของใช้อะไรอยู่ข้างๆตัวด้วยก็บอกโอ้ เออฉันขอถวายอาหารเอ่อขนม กับของใช้นี้กับพระคุณเจ้าด้วยนะ คือแบบคนละเรื่องเลยคนละม้วนเลยอ่ะ นะแสดงกับพระอานนท์นั้นแบบว่าไปไปไม่ให้แต่กับพระพระพระสารีบุตรนี่ ได้ได้พระคุณเจ้าเดี๋ยวช่วยตักให้นะเดี๋ยวช่วยตักน้ำให้แล้วแถมของให้อีกเออพระอานนท์ก็เอาถังน้ำแล้วเอาขนมเอาของมาที่ถวายมามาเฝ้าพระเจ้าพระองค์ก็เลย ทรงตรัสให้สารีบุตรเนี่ยนั่งลง เออนั่งลงกับพระอานนท์พระอานนท์ก็สงสัยอ่ะเอ๊ะทำไมตอนเราไปหญิงชราไล่มาที่พระอานนท์เอ้ยที่พระสารีบุตรนี่ได้มาง่ายๆเลยพระพระองค์ก็เลยทรงตรัสว่าเอ่อที่นางปฏิบัติต่อท่านทั้งสองเนี่ยต่างกันเนี่ยเพราะว่าในอดีตชาติเนี่ย หญิงชราเนี่ยนะหญิงชราเนี่ยเอ่อมีสภาพเป็นเดรัจฉานอาจจะเป็นหมาหรือเป็นแมวอะไรก็ไม่รู้ละนะเป็นหมาหรือเป็นแมวก็ไม่รู้นะ แล้วพระอานนท์เนี่ยพระอานนท์กับพระสารีบุตรเนี่ยเป็นพ่อค้า พระอานนท์เนี่ย ไอหมาผมว่าเป็นหมาแล้วกันนะเป็นสุนัข ขออาหารน่ะแบบว่าไม่หิวอ่ะพระนนท์ก็มีไม่ให้ไม่แบ่ง แต่พระสารีบุตรเห็นเขาก็เลยเอาอาหารเนี่ยแบ่งให้ให้สุนัข นะให้สุนัขนั้น นะแล้วเออ เนี่ยพระองค์บอกว่าเนี่ยถือว่าเคยมีบุญเคยเกื้อกูลกันสัมพันธ์กันมาเพราะนั้นชาตินี้เมื่อพวกเจ้าได้พบเมื่อท่านทั้งสองได้พบกับผู้หญิงนี้อีกครั้งเนี่ยที่ตอนนี้มาเป็นคนเนี่ยนางสิ่งที่นางปฏิบัติทั้งสองเนี่ยเอ่อจึงแตกต่างกันเหล่านี้เป็นต้นนะเนี่ยคือบุญสัมพันธ์คุณโยมเพราะนั้นถ้าหากว่าเราชวนใครก็ทำบุญแล้วเขาไม่ทำเนี่ยอะไรเงี้ยอย่าไปคิดมากนะคุณโยมเป็นเรื่องของบุญสัมพันธ์นะแม้แต่ตอนพระพุทธองค์เองเนี่ยตอนเอ่อใกล้เสด็จดับขันธ์พระปรินิพพานที่เดินทางจะไปเมืองกุสินาราต้องผ่านเมืองไผ่สาลีอ่ะแล้วพระพุทธองค์ก็เอ่อออกไปบิณฑบาตกับพระอานนท์น่ะนะแล้วพระอานนท์ก็ไปเห็นผู้หญิงอยู่คนหญิงยากจนข้นแค้นนะน่าสงสารพระพุทธองค์ก็เออพระอานนท์ก็กราบทูลพระเจ้าว่าขอให้พระศาสดาเนี่ยเออโปรดหญิงคนนี้หน่อยเออพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเออหญิงคนเนี้ยนะเออ ไม่ได้มีไม่ได้มีแบบว่านางกับเราเนี่ยไม่มีเหตุปัจจัยผูกพันต่อกันเลยดังนั้นเนี่ยนางก็ไม่ศรัทธาเราเราไม่สามารถที่จะโปรดนางได้ พระนนท์ก็ลบเล้าพระพุทธเจ้าว่าขอหน่อยเถอะพระพุทธเจ้าข้าขอหน่อยพระพุทธเจ้าข้าพระองค์ก็เลยใจอ่อนก็เลยเดินไปโปรดนะไปยืนโปรดหญิงนั้นหญิงนั้นเห็นก็หันหน้าหนีหันหน้าหนีพระองค์ก็ ก็ก็แบบยังไงอ่ะก็ ก็ มาให้เห็นตรงนี้อีกหันหันนี้อีก นะนางก็หนีอีกพระองค์ก็เลยแบบใช้ใช้ฤทธิ์ก็ให้เห็นทั้งสี่ด้านพร้อมกันหญิงก็ปิดตาอีกปิดตาแบบไม่มองอีกเนี่ยพระองค์ถึงได้แบบว่า ถึงบอกว่าพระองค์ก็เลยแบบว่า เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบเนี้ยเนี่ยอานนท์อานนท์พระอานนท์ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อคนเรานั้นเนี่ยหากว่ามันไร้วาสนาต่อกันนะไร้ปัจจัยผูกพันต่อกันเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะโปรดกันได้แม้แต่พระเจ้าก็ไม่ยกเว้นนะพระเจ้าเองก็ไม่ยกเว้นนะเพราะนั้น พระองค์ก็เลยจึงได้ตรัสว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะโปรดสัตว์ได้อยู่สามสามประการคือหนึ่งไม่สามารถที่จะโปรดสัตว์ที่ไม่มีวาสนาต่อกันได้นะเราไม่สามารถที่ถ้าไม่มีวาสนาต่อกันเราไม่สามารถโปรดได้สองเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์ได้นะเขามีกรรมอะไรเราเปลี่ยนแปลงกรรมเขาไม่ได้นะแล้วก็สามเราไม่สามารถที่จะโปรดสัตว์นะให้ ให้หมดทั้งโลกนี้ได้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยบุญสัมพันธ์ต่อกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ มีความ สัมพันธ์มากนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้พูดถึงในเรื่องของประวัตินะโอ้ลืมไปนิดนึงนะเตรียมพระไตรปิฎกมาด้วยก็คือเอ่อเรื่องของการคบสัตบุรุษว่า ฝนที่ตกลงมาเนี่ยผ่านซอกเขามาสู่ลำธารมาสู่ห้วยหนองคลองบึงไปสู่แม่น้ำใหญ่แม่น้ำน้อยนะไปถึงแม่น้ำน้อยแม่น้ำใหญ่แล้วก็ลงสู่มหาสมุทรฉันใดการคบสัตบุรุษก็เหมือนกันนะการคบสัตบุรุษเนี่ยเราก็ ย่อมได้ฟังหลักธรรมก็ทำให้ใจเราเนี่ยมีความแยบคายได้นะว่าภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนฝนเม็ดหยาบตกลงเบื้องบนภูเขาเมื่อฝนตกฝนตกหนักๆอยู่น้ำก็ไหลไปตามที่ลุ่ม ย่อมไปยังซอกเขาลำธารห้วยให้เต็มซอกเขาลำธารและห้วยที่เต็มย่อมยำหนองให้เต็มหนองที่เต็มก็ยังให้บึงเต็มบึงที่เต็มย่อมนำให้แม่น้ำเต็มแม่น้ำน้อย ที่เต็มย่อมยังให้แม่น้ำใหญ่ให้เต็มแม่น้ำใหญ่ที่เต็มย่อมยังมหาสมุทรให้เต็มนะ การคบสัตบุรุษที่ บริบูรณ์ย่อม ยังการฟังพระสัทธรรมให้บริบูรณ์การฟังพระสัทธรรมที่บริบูรณ์ย่อมยังศรัทธาให้บริบูรณ์ศรัทธาที่บริบูรณ์ย่อมยังให้การทำไว้ในใจแยบคายโดยบริบูรณ์นะเพราะนั้นความศรัทธานี้ก็การคบสัตบุรุษการได้ฟังธรรมต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญและนอกจากนี้ก็คือในเรื่องของธรรมสิบประการนะธรรมสิบประการซึ่งก็คือมรรคมีองค์แปดนั่นเองนะมรรคมีองค์แปดแล้วบวกอีกสองอีกสองข้อนะบวกอีกสองข้อ นะ ก็คือ เอ่อ ธรรมสิบประการเป็นไฉนคือบุคคลผู้มีความเห็นชอบหนึ่งมีความดำริชอบหนึ่งมีการเจรจาชอบหนึ่งมีการงานชอบหนึ่งมีการเลี้ยงชีพชอบหนึ่งมีความพยายามชอบหนึ่งมีความระลึกชอบหนึ่งมีความตั้งใจชอบหนึ่งและเพิ่มมาสองคือมีความรู้ชอบหนึ่งแล้วก็มีความหลุดพ้นชอบหนึ่งภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรมสิบประการนี้แล นะที่ควรได้ครบต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเนื้อหาที่หลวงพี่ได้นำเรื่องราวนะในพุทธประวัตินะประวัติของพระมหานามะกับพระอัสสชินะมากล่าวพวกเราแล้วก็กล่าวถึงในเรื่อง บุญสัมพันธ์ไปด้วยเลยที่พระอัสสชิมีบุญสัมพันธ์กับพระสารีบุตรรวมถึงในอดีตชาติที่ พระสารีบุตรและพระอานนท์นะมีบุญสัมพันธ์กับ กับสุนัข นะสุนัขก็แบบไม่รู้แล้วแต่พวกบอกว่าเป็นเดรัจฉานนะแล้วพอมาเป็นในชาตินี้สุนัขก็มาเป็นหญิงชราพอเจอพระอานนท์ขอน้ำถังหนึ่งก็ไม่ให้พระอานนท์แถมไล่ด้วย แต่เจอพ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 ระสารีบุตรไปขอโอ้ยรีบตักให้เลยแถมเอาของถวายอีก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยสิ่งที่เป็นรูปธรรมอย่างที่เห็นเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มันก็คงจะมีความผูกพันกับหลวงพี่หลวงพี่ไปที่ไหนเขาก็จะมาอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเขาก็จะมาอยู่กับหลวงพี่อย่างเงี้ยนะก็เป็นบุญสัมพันธ์น่ะเฮ้ย เป็นไง เขาก็จะไม่ไปไปไหนเนี่ยเพราะนั้นนี่นี่ก็คือเรื่องของบุญสัมพันธ์นะที่เอ่อ ที่ได้เล่าให้ฟังเนื้อหาไปนะบุญสัมพันธ์นั้น จำเป็นเป็นแน่แท้ย่อมเกิดแก่บุคคลทั้งหลายได้ในอดีตชาติที่ผูกพันเช่นนั้นไงอาจเป็นมารดาบิดาไซ ได้ตามทีหรือแม้เป็นญาติพี่น้องสำคัญมั่นหรือแม้เป็นศัตรูที่ประหัตประหาร ให้หมองสี บุญสัมพันธ์กรรมสัมพันธ์นั้น ช่างมากมี ได้เกิดในภพนี้ ย่อมผูกพันอาทิเช่นเมื่อครั้งพระอานนท์ที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสให้ไปขอน้ำหญิงชราหนึ่งถังนั้นแต่นางก็ปฏิเสธไม่ใยดีแต่เมื่อพระสารีบุตรไปขอบ้างนางกลับยิ้มแย้มและแจ่มใส รีบตักน้ำถวายพระสารีบุตรในทันใดพร้อมทั้งถวายสิ่งของอื่นไซอย่างมากมีพระพุทธองค์จึงได้ทรงกล่าวว่าในอดีตชาติทั้งพระสารีบุตรและพระอานนท์นี้เคยเป็นพ่อค้าที่มากมีแต่เมื่อพบ เดรัจฉานจรลี เดินเข้ามาพระอานนท์ เมินหมาง ไม่ช่วยเหลือ แต่พระสารีบุตรนั้นเกื้อกูลตลอดได้มาในภพชาตินี้จึงเกิด กรรมที่แตกต่างกันเช่นนั้นไงบุญสัมพันธ์นั้นไซดีแน่นอนการคบสัตบุรุษนั้นดียิ่งย่อมเป็นสิ่งฟังพระสัทธรรมที่พร่ำสอนยังศรัทธาให้บริบูรณ์อย่างแน่นอนศรัทธาที่บริบูรณ์ย่อมทำใจให้แยบคาย นอกจากนี้ในธรรมสิบประการนอกเหนือจากมรรคมีองค์แปดนั่นคือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเช่นนั้นพัน สัมมาสังกัปปะสัมมาวาจานั้นช่างงดงามสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ อีกสองข้อก็คือความรู้ชอบและหลุดพ้นนั่นสิ่งต่างๆเหล่านี้ย่อมดีพันนะ บุญสัมพันธ์เกิดแน่ อย่างแน่นอนประโยชน์ทั้งหลายย่อมล่วงเลยแก่ผู้ละทิ้งการงานได้ที่เราจักใช้โอกาส ที่พระพุทธองค์ทรงพร่ำสอน พึงดำรงคงตน ไม่ว้าวอนนะครับ ประโยชน์ในการก่อน ย่อมเคยมีเมื่อผู้ใดทำทำประโยชน์แก่เรานั้นเราพึงที่จะ ยึดมั่นในบุญคุณทั้งหลายนี้สัตว์ทั้งหลายต้องการความสุขอยู่มากมีเราไม่พึงเบียดเบียนตลอดไป คนที่เห็นแต่โทษของคนอื่นแต่โทษตัวเองนั้นไม่มองเล่าการเพ่งโทษคนอื่น แบบหูเบาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ดีเอ่ยจิตที่อบรมแล้วเป็นจิตที่งามยิ่งประเสริฐสิ่งแน่แท้เป็นหนักหนา สิ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสมาว่าห้วงน้ำ ยังสาครให้เต็มได้ฉันใดบุญทั้งหลายที่เราทำในชาตินี้ย่อมทรงเป็นบุญพลีแก่บรรพบุรุษได้ บุญสัมพันธ์เช่นนี้ ย่อมเป็นไป สิ่งต่างๆนี้ไซ ช่างงดงามนะ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายนะที่พวกเราได้ฟัง การอ่านพระไตรปิฎกนะและ การได้ฟัง พุทธประวัตินะในส่วนของพระมหานามะและพระอัสสชินะขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องนะขอให้เราได้รู้ถึงในเรื่องของบุญสัมพันธ์นะที่มันมีบุญสัมพันธ์ต่อกันนะ เอ่อพอดีหลวงปู่ก็จะมา เอ่อปั่นปอนเมืองให้เป็นบุญสัมพันธ์กับพวกเราด้วยนิมนต์หลวงปู่โดยด่วนครับพอดีหมดเวลาแล้วครับหลวงปู่ หลวงปู่เหาะมาเลยครับ หลวงปู่เหาะมาเลยครับเร็วครับหมดเวลาหมดแล้วครับ ด่วนตี อ่าเดี๋ยวให้หลวงปู่ ปั่นปอน
เมือง สาธุสาธุ
ครับสาธุสาธุเอาครับ ตัวนี้ครับนี่ ยืนเอาฝั่งอ่านี่นี่นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้มองกล้องนี่ครับ
เออ เดี๋ยวจะเรื่อง
เดี๋ยวทอดก็ได้ทอดเลย
อ่าถอดก็ได้ อ่าครับ
โอ้ยไม่เห็นนี่นะ
อ่าหลวงปู่นี่ก็ถือว่าบุญสัมพันธ์กับหลวงพี่นะครับ เอาเลยครับปูเอา
ตัวมาอยู่ฮะ เออ
ขออนุญาตอนุโมทนาบุญท่านพระคุณทั้งหลายญาติโยมพอออกไม่ออกก็ลูกหลานก็ได้ถวายพรวันนี้หลวงปู่จะมาถวายพร ธรรมะเคลื่อนที่ก็ว่าได้เนาะหลวงพระไตรปิฎกอะไรทำนองนี้ความสอนของพระพุทธองค์ ตั้งใจฟังแล้วสมาธิโยมบุญนี้สูงมากนะญาติโยมทั้งหลาย <coughs> พ่อแม่ ยะถาวาลิวังอาปุราปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปฏิสิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสันตุมาเตวะวันตุนตรายุสุขีติกายุโกภวะอภิวัตนาสีลิสนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสาริสยทานมามีญาติโยมทั้งหลายเทวบุตรเทวดาและผู้รักทั้งหลายญาติพี่น้องลูกหลานทั้งหลายผู้ลงเราไปแล้วขอและบุญกุศลอันนี้พระที่พระเตียงทุกชาติทุกภพ ลูกเดียวผู้หาลูกหลานและพ่อแม่ญาติพี่น้องทั้งหลายพ่อโอ้ยไม่โอ้ยน้ำยะถาวาลิวังอาปุราปุเรนติสัพพิติโย มิวัสันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวันตุอันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุ
สุขครับสุขครับ ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายเจ้าที่เจ้าทางขอได้โปรดมารับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันขอให้เราได้มีบุญกุศลร่วมกันนะโยมพี่โยมน้องเจริญพร